เมนูบำรุงน้ำนมคุณแม่วันนี้ ผัดกระเจี๊ยบน้ำมันหอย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 
สุดยอดไปเลยคุณพ่อ
การทำอาหารจะไม่ยากอะไรก็แค่เปิด YouTube ดูขั้นตอนแรกก็ใส่เกลือลงไปอย่างที่เขาบอกว่าเพื่อเป็นการเพิ่มสีสันให้แก่ผักของเรา ผมก็ทำตาม YouTube อีกเช่นเคยแต่เดี๋ยวทำไมหน้าตากระเจี๊ยบของเรามันไม่เหมือนกับของเขา
แต่
อ๋อ เราลืมหั่นพลาดตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย นี่หน้าตามันต้องเป็นแบบนี้ หลังจากที่เราหั่นเสร็จแล้วก็เอาลงมาต้มแต่จะใช้เวลาต้มไม่นานหลังจากที่ต้มผักเสร็จก็ลงน้ำมันเจียวกระเทียมกันต่อเลยเจียวยังไงก็ไม่รู้ผมก็เจียวไปเรื่อยๆแหละดูแค่ว่ามันไม่ไหม้ก็คงพอแค่นี้เนาะเอาเฮ้ยเอาแค่นี้แหละก็น่าจะพอแล้ว ต่อไปก็เอาพริกสดลงมาผัดตามด้วยซอสหอยซีอิ๊วขาวผงชูรสรสดี แค่นี้ง่ายๆเลยเรื่องปริมาณเราไม่ต้องตักตวงปล่อยให้เป็นเรื่องของดวงแล้วกัน ที่มาของเมนูนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะแค่เมื่อวานไปจ่ายตลาดมาและแม่ค้าเขาแนะนำว่ากระเจี๊ยบสามารถบำรุงน้ำนมหลังคลอดได้ดีผัดจนเริ่มแห้งแล้วเติมน้ำไปนิดหน่อยจะได้ยังมีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกเสร็จแล้วทุกคนมันง่ายแล้วไวมากเรื่องรสชาตินี่ไปลุ้นพร้อมๆกันปะ
ดูจากสีแล้ว ได้กินได้ ห้ามเสียงดัง เดี๋ยวลูกตื่นแต่มันหอมเข้ามาในบ้านเลยนะกลิ่นอ่ะ
แต่ก็ยังไม่ได้ชิมเลยนะ
เอาดี
ใช่ แต่เขารู้สึกว่ามันน้ำมันจะเยอะไปด้วย
ๆไม่เยอะหรอกได้อยู่
รีบออกตัวก่อนเลย
กระเทียมเนี่ยอร่อยปะเนี่ยถ้าอร่อยนี่คือให้เป็นมือทอดน้ำพริกกากหมู Som Jaiyak เลยนะ
ขมไหม
อร่อย แบบขมปลายๆแต่ว่ากินได้ เขากินได้ลูกก็กินได้ <laughs> ไม่เคยกินกระเจี๊ยบอะมันแบบ แปลกๆอะ แต่โอเคที่รักทำมาให้เขาก็กิน รสชาติน้ำมันอร่อยแต่แค่แบบเราไม่เคยกินกระเจี๊ยบไง
อ้าวแค่น้ำอร่อยเหรอเอาดี
รสชาติน้ำอร่อยมันไม่เค็มไปจ้ะ
ๆเหรอ เขาก็ใส่ไปตาม feel อะ
<laughs> แต่แค่แบบว่ากระเจี๊ยบมันแบบเหนียวเหนียวหนืดหนืดข้างในอะเวลาเคี้ยวอะ
ไม่รู้ว่ามันสุกหรือเปล่า แต่ก็ต้มก่อนแล้วนะ
อืม
แล้วก็เอามาผัด
อือหืออร่อยอือหือ
ยังบอกว่าอร่อยอยู่เลย
ไม่กินปุ๊บน้ำนมคัดเลยอะ จริงปะเนี่ย
เวอร์
มันช่วยบำรุงจริงปะเนี่ยโหคัดเลยตัวเดี๋ยวไปปั๊มนมก่อนนะแป๊บนึง
เวอร์ แล้วก็ไป คืออันนี้คือไม่อยากกินแล้วแหละ
<laughs> อร่อยก็ทำกับข้าวได้นี่
ทำมั่วๆทำตาม feel
เขารู้ตัวไม่ทำมั่วหรอกเพราะว่าอะไรที่เขากินเข้าไปก็ส่งถึงลูกทั้งนั้นอ่ะ ผ่านค่ะ
ลองชิมน้ำมันหน่อยดิเขากินกระเจี๊ยบไม่ได้นะนมคัด
ตัวกินมันอาจจะไม่คัดนมก็ได้มันอาจจะไปคัดที่อื่น
เหมือนพวกผัดคะน้าอะไรอย่างงี้ก็ได้เลยนะเอาอีกไหมเดี๋ยวผัดเพิ่มอีก
พอละ ขอเมนูอื่นบ้างกินให้หลากหลาย
แล้วใครมีเมนู ที่แบบบำรุงน้ำนมของคุณแม่นะฮะ แนะนำกันมาได้นะครับเดี๋ยวจะลองสรรหาทำ
สรรหาทำเหรอ
ลองทำดูไงเพราะว่าก็ไม่เคยทำไงก็ถือว่าสรรหาทำไปเรื่อยอ่ะ ใช่ไหมล่ะ แต่กินได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง
ได้ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณแม่ค้าเนอะแม่ค้าบอกให้ตื่น